แม่จ๋าแสบตาหมดแล้วทาแป้งจนฟุ้งกระจายกับผิวอ่อนๆของทารก อันตรายกว่าที่คิด รีบมาดูกันเลยค่ะ ก่อนจะไปดูอย่าลืมแวะกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เติมกำลังใจให้ทีมงานนะคะ ท่านที่กดไลค์ขอให้เจ้าตัวเล็กไม่ดื้อไม่ซน สุขภาพแข็งแรงทุกคนเลยค่ะ การทาแป้งให้ทารกเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยลดปัญหาผดผื่นจากการอับชื้นของเหงื่อในร่างกายส่วนต่างๆ และข้อพับของลูก ซึ่งในขณะเดียวกัน แป้งกลับเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เสมือนเป็นโทษต่อสุขภาพร่างกายเด็กเล็ก เพราะผงแป้งขนาดเล็กสามารถเข้าผ่านไปยังปอดจากการสูดดม จึงทำให้เกิดการสะสมแป้งในปอดทารก และนำมาสู่ภัยอันตรายตามมาค่ะ การทาแป้งให้ทารกมีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหน มาดูกันค่ะ แป้งทาตัวอันตรายกับทารกจริงไหม แป้งที่ถูกนำมาจำหน่ายโดยทั่วไปสำหรับผู้หญิงและเด็กทารก มักจะมีส่วนประกอบของสารทัลคัม ซึ่งเป็นสารช่วยดูดซับความชื้นและเก็บกลิ่นได้ดี แต่ไม่สามารถละลายได้ด้วยตนเองเมื่อทารกสูดดมอย่างต่อเนื่อง จึงส่งผลให้เกิดการสะสมภายในปอด ซึ่งเสี่ยงต่อการก่อมะเร็งในอนาคตได้ ในประเทศสหรัฐอเมริกาจึงประกาศห้ามใช้แป้งที่มีส่วนผสมของสารทัลคัม แต่ไม่ได้ห้ามการทาแป้งสำหรับเด็กเล็กซะทีเดียวค่ะ แนะนำให้ใช้แป้งที่สกัดจากสารธรรมชาติและละลายได้ด้วยตัวเอง เช่น แป้งที่สกัดจากแป้งข้าวโพด หรือแป้งข้าวเจ้าบริสุทธิ์ เหมาะกับผิวอันบอบบางของทารก และปลอดภัยกับปอดของลูกเราค่ะ วิธีทาแป้งให้ทารกอย่างปลอดภัย วิธีที่ 1 ห้ามเทแป้งบนตัวลูกโดยตรง การทาแป้งบนตัวลูกอย่างรวดเร็ว ไม่ควรทำอย่างมากค่ะ เพราะจะทำให้แป้งกระจายตัว เกิดความฟุ้ง และทารกมีโอกาสสูดดมได้ปริมาณมาก คุณแม่ควรเริ่มการทาแป้งบนมือเล็กน้อย และค่อยๆลูบตามส่วนต่างๆของลูก จะช่วยลดการสูดดมแป้งลงได้ค่ะ วิธีที่ 2 ทาแป้งบริเวณที่มีความชื้นเท่านั้น เพราะแป้งทาผิวมีคุณสมบัติดูดซับความชื้นอยู่แล้ว จึงควรทาในจุดที่มีความอับชื้น เช่น ข้อพับต่างๆ ร่องก้น และรักแร้ หากทาแป้งจุดอื่นอาจทำให้ผิวที่ปกติกลับแห้งมากกว่าเดิมค่ะ ซึ่งนำมาสู่ผิวแห้งแตกกร้านและเป็นขุยตามมา ดังนั้นการทาแป้งที่ดีต้องระมัดระวังเรื่องของปริมาณการทา และบริเวณที่ทาบนผิวของลูกน้อยเรานะคะ วิธีที่ 3 เช็ดแป้งที่เกินออก การทาแป้งที่ดีต้องระมัดระวังเรื่องของปริมาณค่ะ ถ้าพบว่าบนตัวทารกมีแป้งส่วนเกินตกค้างควรเช็ดออก เพราะบริเวณดังกล่าวอาจนำมาสู่อาการระคายเคืองผิว ไปจนถึงอาการผดผื่นคันได้ วิธีที่ 4 ไม่ควรทาบริเวณใบหน้า เพราะการนำแป้งเข้าไปใกล้ใบหน้าของลูก มีความเสี่ยงที่ลูกจะสูดดมได้มากที่สุด นอกจากนี้หากผงละอองของแป้งปลิวเข้าดวงตาทารก ก็ทำให้เกิดการระคายเคืองและตาอักเสบได้ ดังนั้นข้อแนะนำสำหรับเด็กเล็ก ไม่ควรทาแป้งบริเวณใบหน้านะคะ ดังนั้นทั้ง 4 วิธีนี้จะช่วยให้การทาแป้งกับเด็กทารกปลอดภัยมากที่สุด และควรเลือกแป้งที่สกัดจากสารธรรมชาติเท่านั้น เพื่อสุขภาพลูกน้อย เพราะสุขภาพทารกช่วงขวบแรกสำคัญมาก ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ พัฒนาการของลูกพ่อแม่มีบทบาทมากที่สุด อย่าลืมกด Subscribe ปุ่มตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลก่อน ลูกสุขภาพแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย